ถ้าทุกคนไม่กดไลค์คลิปนี้หมาตัวนี้จะตายนะครับผม ขอบคุณทุกคนมากครับตอนนี้หมาตัวนี้ก็ ไม่ โอเคก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมนะวันนี้อยู่กับผมเองฟรีโตนะครับผมนะวันนี้อยู่กับใครเอ่ย
อย่าอยู่กับพี่ไอริสมีเปิ้ลครั
แล้วผมนะวันนี้เราจะมาเล่น
บ
Squid Game กันนะครับใน Roblox นะ Squid Game ไม่เล่าเหรอว่าแต่มันเล่นยังไงน่ะ
ใช่ทุกคน เอาเป็นว่า map นี้คือ map คุณภาพโต๊ดบอกเลย
หรอ
ใช่ map นี้คือ map คุณภาพ
คือกดหนึ่งสามารถเต้นได้เลยทุกคนนี่แบบเต้นแบบโบกมือ
ใช่ๆๆมีโบกมือแบบทักทายอะไร
นี่เอ้ยมันมีให้โหวต
เออเอ๊ยมีเลือกโหวตเอาเป็น map ไหนดีที่
ทำอะไรดีอะ Rising Lava ไหมเอาหนีลาวาดีกว่าเล่นหนีลาวา
3คือหนีลาวาเออ เอาหนีลาวาหนีอุ๊ยแต่คนอยากเล่นอันที่ 2เยอะอะ
เฮ้ยทำไม เอ้ย เป็นคนอยากเล่นเนี่ยไอ้น้ำตาลปี๊บ
เออ เออน้ำตาลปี๊บ <chuckles> แต่หนูว่าอยากหนีลาวามากกว่าเลยอะ
เอ้ยนี่คืออะไรเอ่ยเล่นไงเอ่ย
อันนี้คือเล่นไงเอออันนี้คือเราเล่นครั้งแรกนะทุกคน
นี่คืออะไร
This the end for the time for the อ๋อก็คือไปรอ
เอามัน ติดอ่ะ
If lava is not you อ๋ออันนี้ก็คือลาวาเหมือนกัน
อ๋อ
อ๋อสรุปคือได้ map ลาวาเหรออ๋อแสดงว่าได้ map ลาวา
อ๋อต้องวิ่งหนี
ทุกคนเราต้องไปทางไหนอะ
เราต้องไปทางนี้เราต้องปีนขึ้นบน
ทำไม ทำไมทำไมแล้วทำไมมันมีทางนี้ด้วยอะมันมีอีกทางหนึ่งด้วยอะ
ไม่รู้เหมือนกันแต่กูปีนพี่ปีนมาอยู่อย่างนี้แล้วอะในอุ้ยอ๋อนี่มัน obby ไอมันเป็นแบบปลากลัว
อ๋ออันนี้ Obby ฟึบฟึบ
โอ้ยตา
อุ๊ยอ้า
ย
เกิดใหม่เกิดใหม่โอ้เกิดใหม่ต้องเสีย Robux <chuckles>
ไม่ต้องเป็น spectate อายตายไหม
ตายเหมือนกันเรามาเริ่มใหม่ดีกว่าไหม <chuckles> เอาเป็นไรทุกคนเราเพิ่งเล่นตาแรกยังไม่นับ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 
เริ่มใหม่ดีกว่า ใช่ คนมาเบียดกันด้วยทุกคนคนมันเบียดกันนะครับ
เออ ใช่ครับเอาจริงๆพี่กับพี่วีตัวเนี่ยโคตรเก่งเลยแต่ว่าเมื่อกี้แบบคนมันเยอะไงเราหลายตาไหมล่ะ
ใช่แล้วนี่
นี่ชอบโคตรชอบท่านี้เลยท่าปลาโลมารู้จักปลาโลมาปลาโลมารู้จักเปล่าอะดุ๊งดิ๊งดุ๊งดิ๊งดุ๊งดิ๊ง
ปลาโลมา เนี่ยนะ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 
อันนี้ไม่ใช่อันนี้
เนี่ยนะเนี่ยนะ
อะลองกดลองกด <chuckles> มาเล่นแบบนี้เต้นๆชิลๆได้ว่ะ
ปลาโลมานักข่มขืนท้องทะเล
ไม่ใช่ ตอนนี้เรารอคนนะทุกคน
รอนานเกินไปแล้วทุกคนเอ้ยมีเลือกสีชุดด้วยนะครับแล้วเราก็สามารถเล่นเป็น
ตือ ใช่ทุกคน
ขาดได้ด้วยและเล่นเป็นเจ้าหญิง
เออผู้คุม
เดี๋ยวเล่นเป็นเจ้าหญิงด้วย
<chuckles> เราสามารถเลือกสีชุดได้แต่ว่าเราต้องเล่นแล้วก็เก็บเงินไปเรื่อยๆนะทุกคนแล้วก็มี Tail ด้วยทุกคนแบบเวลาวิ่งอย่างเงี้ยมันจะตามตูดอะแบบเป็นสีอะ
ตอนนี้ขอไม่เอาปลากลัวนะครับทุกคนเพราะว่ามัน
เออเพราะว่าเราค่อนข้างที่จะแบบเออเราอยากเล่นแบบชินานๆน่ะเออนานๆน่ะนี่ไง
ไม่ถนัดนะ ใช่ปลากลัวแบบโดดตกแล้วตาย
คนที่ตายเออคนที่ตายก็เริ่มทยอยมาแล้วมาแล้วเราจะได้เล่นแล้ว
พวกกาก เหมือนพวกเราเลย
ตอนนี้กี่คนแล้ว24คนอยู่ในนี้แล้วครับตอนนี้กำลังจะเริ่มในอีกไม่ถึง1นาทีแล้วนะ
รู้ได้ไงอ๋อด้านบนหัว
นี่ไงบนหัว <chuckles> เพลงสุดหลอนเดี๋ยวซีซั่น2มามันต้องมีอะไรอัปเดตชัวร์
เฮ้ยมี impostor ในนี้ด้วยกำลังเต้นอยู่
<chuckles> <chuckles> เฮ้ยชอบอะเท่อะเสียดายจน
เทพทรูไงเสียดายเราไม่ใช่เทพทรู
เออเสียดายเลยเสีย ใช่เสียดายจนไปหน่อยจนไปนิดหนึ่งไม่นิดอะน่าจะเยอะเลย
ใช่จนไปเยอะเลย
อุ๊ยจะเริ่มแล้วจะเริ่มแล้วอีก10กว่าวิมาเตรียมโหวต map ตอนนี้แบบ
13 วินะครับตอนนี้10วินะครับ
ขอ ขอ map ดีๆตอนเนี้ยขอ map ดีๆเลย map ดีๆนะ map ดีๆนะ
ดีไปไหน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 
ดีแบบดีตามนิ้ว
ดีดี 8989นะครับ
เอ๊ยไม่ใช
เอาอัน่นี้ดีกว่าบิดเกมบิดเกมด้านขวา
อะไรอะเกมเกมกระจกเหรอเกมกระจกเหรอ <giggles>
อยากเล่นอย่าเล่น เกมกระจกเกมกระจก
เฮ้ยแต่ Honeycomb ก็สนุกนะ
เฮ้ยมันแบบมีความลุ้นไง
แต่คน เฮ้ยไม่เอาปล่อยให้คนอื่นไปตายก่อน
เราอาจจะไม่ตายก็ได้นะแบบให้อื่นไปตายก่อน
จริงเหรอไม่เอาอะน่ากลัวนะมันอาจจะมี
นี่ไง
trick หรือเปล่ามันมี trick หรือเปล่า
แบบกระโดดปุ๊บแล้วกระโดดกลับได้ปะ
เอออาจจะใช่นะอาจจะใช่หรือมันอาจจะ
แบบกระโดดแบบกระโดดฟึบแล้วกระโดดกลับอ่ะ
หรือว่าอาจจะตายเลยหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่เหมือนเคยเห็นคนแบบกระโดดฟึบแล้วก็กระโดดกลับเดี๋ยวเราต้องดูอีกทีทุกคนดูดิมีใครไปบ้าง
โอ้ นี่ครับคนมาออกันเยอะมากแบบไม่กลัวเลยอ้าวเฮ้ยทำได้นะ
ไปดิครับ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยรอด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 เออๆแล้วก็เราก็ตามเขาไปมันมีแบบทำได้เปล่าโต๊ดทำได้เปล่า
ตามไปครับ โอ้ยโอ้ย
เออสรุปอันนี้มันทำได้แต่ว่ามันต้องคนไวมันต้องคนไวจริงๆอะ
โอ้ย ใช่ครับ
เออ ฮึบเออเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ได้อยู่ทุกคนฮึบ
เอ้ยไอ้ไอ้ ไอ้
<laughs> ตายยังตายยัง
ตายแล้วตายพร้อมอายเลยไม่รู้ใครมันกระโดดแล้วแบบเราตกไปพอดีเลยเมื่อกี้พี่ตกไปพอดีเลยเว้ยคือแบบไม่ทันได้กระโดดกลับอ่ะคือตกไปละ
เออ เออเหมือนกันนี่ก็ไม่ทันได้กระโดดกลับเลยมีคนตายเยอะไหมเนี่ยโอ้โฮมีคนตายตามเราเยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ย
โอ้ คนที่เหลือทีหลังก็รอดไปนะครับเราก็นั่นแหละพวกอยากได้ที่หนึ่ง
เออ เออเรารีบไงเราเป็นวัยรุ่นเอาจริงๆนะทุกคนจริงๆถ้าเราไม่รีบร้อนอะมันก็ผ่านไง
ใช่เราเป็นวัยรุ่นเร่งรีบนะครับ
เออแต่เรารีบร้อนไม่ทุกคนทำคลิปมันต้องสนุกคอนเทนต์ไงคอนเทนต์
ใช่คอนเทนต์ครับ
เออเอาคอนเทนต์ครับเล่นเอาคอนเทนต์ <chuckles> ไม่เน้นเอาที่1เน้นเอาคอนเทนต์
<laughs> มาทีหลังอย่าหวังที่หนึ่งเอ้ยมันมีกดเคลม
โอเค เออมาทีหลัง
Delivery Watch
อะไรอะ
ไม่รู้ว่าตรงรูปกล่องของขวัญด้านซ้าย
อ๋อเราสามารถเก็บไอ้นี่ไงเก็บตังค์ประจำวันนี่ๆๆเราเปลี่ยนสีชุดได้แล้วเว้ยแต่ว่าชุดสีเดิมคือดีสุดแล้วนะทุกคน
เปลี่ยนสีได้ด้วยเหรอ
อันนี้คือซื้ออะไรอะ
อันนี้คือ
อ๋อ
หาง
มันเป็นหางเปล่า
สำหรับพี่ฟิโตต้องเอาสีนี้นะครับอ๋อพี่ฟิโตไม่มีเงินนะครับ
โอ๊ย อุ๊ยพี่ฟรีโตส
<laughs> พี่ต้องควรไปเปลี่ยนสีชุดเป็น
นี่ๆๆอายมีตังค์อายมีตังค์
นี่พี่ฟิโตไปเปลี่ยนสีชุดเป็นสีส้มนะครับว่าพี่ฟิโตชอบสีส้มมาก
ไม่ๆๆๆๆ เออจริงๆแต่ว่าอายซื้อไอ้นี่ไปแล้วอะดิอายซื้อไอ้นี่ไปแล้ว
เรื่องอะไรวะ อ๋อจิ้งจอกเก้าหาง
ซื้อหางแต่หางจะเฟี้ยวกว่า
จิ้งจอกเก้าหาง
หางจะเฟี้ยวกว่านี่เราซื้อหางมาแล้วทุกคนดูดิมันก็จะมีอะไรตามตูดเราเนี่ยแบบเนี้ยน่าจะรำคาญสายตาคนอื่นนะทุกคน
เอ้ยมีไข่มังกรน้อยด้วย
ไหนพี่โต๊ดแล้วพี่โต๊ดเปลี่ยนชุดแล้วไง
นี่ไง
เนี่ยชุดสีส้มเชียร์แต่เราคุมธีมเราคุมธีมเราคุมธีม
โนคุมธีมเราเน้นเนี่ยเป็นหัวหน้าไหมหัวหน้าแบบนักโทษเพราะว่าใส่สีส้ม
จะได้เด่นๆไงน้องๆจะได้มองพี่ฟรีโตสชัดๆนั่นไงพี่ฟรีโตสสีส้มๆ
เอ้ยมีคนโบกมือ
เอ๊ะเราโบกมือกลับไหม
โบกไงวะนี่ไงบ๊ายบายนายก็ตายแล้ว
เออเราสอน เอาจริงๆถึงไม่มีชุดคือเด่นอยู่แล้วนะหมวกเนี่ย
อย่างกับพ่อมด
<chuckles> ดูของพี่ก็เด่นมาก
โอเคอีก5 วินะครับโอเคมีคนเล่นอยู่ 34นะครับตอนนี้
ครับจะเริ่มแล้วนะทุกคนโหคนเล่นเยอะมากเลยนะ30กว่าคนเนี่ยแต่ถ้าเยอะจริงๆก็คือ50 คนเอาไหนดี
นะโหวตเกมโหวตเกม
เอาเอ้ยกินไรเล่นไรไหมอยาก เล่นอ่ะ
red light red light red light โอ้คนโหวตนี่เยอะมากครับบลิสนะครับโอเคแล้วตอนนี้ red light green light นำอยู่นะครับโอเคจะได้เล่นนะครับผม
เฮ้ยโอ้ แล้วเฮ้ยกินไรเล่นไรมา
red light green light โอเค
ยังไงยังไงเล่นไปเล่นไปเราจะเล่น A E I O U แล้วทุกคน
มาเนโกวาโดดีลาดีลาดีลา
มา เยเยเนเนกา
มันมีเหมือนสมรภูมิรบเลยอ่ะ
ใช่ๆมันน่ากลัวนะเนี่ย
มันเหมือน
มันน่ากลัวจะไปดีป่ะคือไม่กล้าไปแล้วนะ
สงครามโลกอะ โหมปืน
กินไหล เอ้ย <laughs> ไม่นะ
เฮ้ยทำไมนั่นมันกระโดดได้วะไอเสื้อชมพูอะ
มันน่ากลัวอุ้ยเรียบร้อย อุ้ยโอ้โหจะผ่านไหมเนี่ยวันเนี้ย
วิ่งเลยได้ไหม มันวิ่งเลยได้บอกไหมวะเนี่ยโอ้ยมันวิ่งเร็วจังอะ
ทำไมเขาวิ่งเร็วกันจังวะ
อ๋อมันมีไอ้นี่ไง speedy อะไรอะดูดิมันทำให้วิ่งเร็วอะ เฮ้ยคนมันเป็นคนกดบอกว่าวะเนี่ย อุ้ยเฮ้ยทำไมตุ๊กตาหน้ามันอมวย
อุ้ยดีนะที่หยุดก่อนอะ อุ้ยเหมือนอาหมวยจริงยังรอดอยู่ยังรอดอยู่ทุกคน
เฮ้ย 40 วิ40 วิ
อุ้ยจะรอดไหมเนี่ย
อุ้ย
รีบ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 น่าจะผ่านอยู่นะทุกคน
ใช่ตั้งใจเล่นอยู่นะครับ
ไปเร็วไปเร็ว อุ้ย
อุ้ย
ขอผ่านเถอะขอผ่านเถอะ
อุ้ยโอ้ย
<laughs> โคตรลุ้นอ่ะ A E I O U สนุกมากสนุกมากสนุกมาก
ผ่าน ผ่านผ่านผ่าน ตืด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 
ดึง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 ตึงเย้เราผ่านแล้วนะทุกคนผ่านเป็นเกมแรกนะเนี่ยตั้งแต่เล่นมาสองตาผ่านเกมแรก
ใช่แบ บ easy นะแบบ easy peasy เกมแรก
ดูท่าด้วยดูท่าด้วยดูท่าด้วย
ได้เงินมา25นะครับ
โอ้โหโคตรคุ้มโคตรคุ้มโคตรคุ้มคุ้มจริงไหมไม่รู้แต่คุ้ม
ถ้าเล่น 4ตาแล้วก็ได้เอฟเฟกต์นะครับ
ใช่เราก็จะได้เดี๋ยวจะเปลี่ยนเสื้อด้วยจะเปลี่ยนเสื้อ
เล่นให้ครบทุกเกมดีไหม
ทุก ทุกอย่างทุกอย่างเออดีไหมถ้าเราเล่นได้ครบทุกเกมน่าจะดีนะทุกอย่างสำหรับอายต้องเป็นสีแดงแต่ว่าก่อนอื่นคือต้องมีตังค์ก่อนนะทุกคน <chuckles> ก่อนอื่นคือต้องมีตังค์ก่อนนะทุกคน
ใช่แล้ว
<chuckles> ตอนนี้ยังไม่มีตังค์เลยทุกคนต้องมีตังค์ก่อนนะตือตอนนี้ก็เต้นรอไปประมาณมันน่าจะรอประมาณอ๋อถ้ามีคนเข้ามาน่าจะรอประมาณ1นาที
ตอนนี้ประมาณ 30วิใช่รอแป๊บเดียวครับเดี๋ยวก็ได้เล่นแล้ว
มันไม่นานแป๊บเดียว รอแป๊บเดียวเองเดี๋ยวรอหน่อยรอคนเข้ามาทุกคนตอนนี้ใกล้เริ่มแล้วมาเราโหวต map กันดีกว่าทุกคนเฮ้ยมี
เฮ้ยมีอะไรบ้างเนี่ย
map รังผึ้งนี่คือ map อะไรอะน่าเล่นเหมือนกันนะเนี่ย
รังผึ้งนี่น่าเล่นจังเล่นรังผึ้งดีกว่า
อุ๊ยแต่คนก็เฮ้ยเอ๊ะรังผึ้งเหรอ อ๋อๆแต่ก็อย่า
Scavenger Hunt ทำไมคนเล่น Scavenger Hunt เยอะจังมันคืออะไรอ่ะ
เออ map ตรงกลาง
มันเกี่ยวกับการล่ามันเนี่ย
Scavenger Hunt โอ้โฮเพลง
ไฟ
Find your item อ๋อคือให้หา item จนกว่าเวลาจะหมดแล้วก็ ก็คือให้หลบหรือว่าให้ฆ่าอะไรประมาณนี้เปล่าเฮ้ยกูเฮ้ยเฮ้ยๆๆก็
ฆ่ากันบอก หาไงอ่ะ
item มันจะอยู่ข้างบนน่ะเห็นเปล่า item อะ
อ๋อนี่ไงเจอกล้วยอ่ะ เจอกล้วย
ต้องมาอยู่ตรงนี้เหรอ อุ๊ย ยังหาของตัวเองไม่เจอเลยอะ
ใช่
ใช่ไหม มันคืออยู่ข้างบนใช่ไหม ไอเทมอะ น่าจะใช่นะ
น่าอยู่ในแมปปะ
อืม
โอ้ยพี่ว่าพี่ตายวะ
หมายถึงว่าไอเทมที่เราต้องหาอะ โอ้
ตาย
เรียบร้อย
อ๋อคือเราไม่รู้นะครับคือมันคือการหาไอเทมนะครับอันเนี้ย
หาไอเทมแล้วก็ไปยืนตรงไอเทมนั้นใช่ไหม
ใช่เหมือนเราต้องไปเก็บอะไรเงี้ยมั้งถ้าไม่ใช่ของเรามันจะเก็บไม่ได้นะ
อ๋อใช่เออ เอ๊ยเหมือน
เราต้องจำแมป
เออ ใช่ เราต้องจำ map เมื่อกี้เดินวนหาอยู่ก็ไม่เจอ เจอแต่แอปเปิลหรืออะไรก็ไม่รู้ ไม่เห็นเจอเห็ดเลย ฟรีโต๊ดเจอบ้างเปล่า
ใช่
เมื่อกี้ฟรีโต๊ดได้อะไร
เจอกล้วย <laughs> แล้วก็ไอซูชิ
เจอ <chuckles> ซูชิ เมื่อกี้เจออะไรก็ไม่รู้แดงๆ เหมือนแอปเปิลหรืออะไรสักอย่างเนี่ยทุกคน
เมื่อกี้พี่เป็นไอเนี่ยกระป๋องน้ำอัดลม
เรารอกันต่อไป กระป๋องน้ำอัดลม แล้วไม่เจอด้วยนะ เมื่อกี้แทบไม่เจออะไรเลยอะ
อุ้ย
ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน
นี่สิยิง
โอ๊ยมีคนโดนยิงด้วยน่ากลัวอะ
<laughs>
แอบน่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ยมีคนโดนยิงด้วย โอเคทุกคนจะเริ่มแล้วนะทุกคนตอนนี้ ตือดึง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 โอเคมาแล้ว เฮ้ย เอาไอ้นี่บ้างไหม
รวมพึ่งอ่ะทำไมคนโหวต
ไอ้เนี่ย
obby เยอะจังอ่ะ
เอ้ยแต่ก็อยากเล่นรวงผึ้งอ่ะ ลองโหวตรวงผึ้งดีกว่าเผื่
ใช่
อจะมีคนเปลี่ยนใจ แต่ว่าก็นั่นแหละ ออบบี้ ที่สุดเราก็ต้องไปกระโดดกันทุกคน กระโดดกันอีกแล้ว
กระโดดกันอีกเยียว
เหมือนมันจะมี2ทางเหรอฟรีโต๊ะไปทางไหนอ่ะ
ไปทางนี้แล้วกันทางซ้าย
มันมีหลายทางทางซ้ายสุดเนี่ยเหรอ
ใช่
โอเค งั้นเราไปทางซ้ายสุดทุกคน เราจะตั้งใจกระโดดแบบว่า คือแบบความสามารถที่เรามีทั้งหมด
อาจจะมีคนมาผลักเราก็ได้นะ
เฮ้ย ใช่อ๋อ น่ากลัวนะ
โอ้ยวิ่ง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 
โต๊ะไปทางไหนโต๊ะ
นี่ไงด้านหลัง
นี่ทางนี้
มันก็มามันจบทางเดียวกันไม่ใช่เหรอ
อ๋อ เออ ใช่ แล้วแต่เราจะเลือกหรือไง ไป ตั้งใจกระโดดแป๊บทุกคน คือคนมันค่อนข้างที่จะบังอยู่นะก็จะลายตานิดนึง
ใช่ เนี่ยทำไมมันตายอ่ะพี่ทำอะไรผิด
เอ้ย พี่ยังรอดอยู่ พี่มาดูได้นะ
ได้ ไม่เมื่อกี้พี่ไม่ทำอะไรผิดเลยทำไมตายก็ไม่รู้
จุ๊บ นี่คือหลบเหรอ
เฮ้ยอะไรวะนี่ไงไอ้นั่นคือพี่ไม่ได้ตกกันเมื่อกี้ทำไมมันตายวะ
อ๋อ น่าจะขนโดน
คน
น่าจะขนโดนเมื่อกี้ อ้า
เนี่ย
โอ้โห เมื่อกี้กระโดดพลาด โอ้ไม่น่าเลย
เนี่ยครับ พวกไม่กดกระโดดก็ประมาณนี้ครับทุกคน
คือเมื่อกี้เหมือนสะดุดไอ้ข้างบนรถผู้คุมอ่ะไอ้สะดุดข้างบน
คือพี่แบบแพ้แบบว่าสองตาติดกันที่เดิมตายที่เดิมเลยเมื่อกี้สองตา
เออ ตอนแรกคือเกือบตายตรงที่เดียวกับฟรีโต๊ดแล้ว แต่ว่าคือเรามีบุญไง ก็อย่างเงี้ยแหละทุกคน จริงๆทุกคนต้องเข้าวัดทำบุญบ้างนะทุกคนนะ
มาตาสุดท้ายดีกว่าเฮ้ยมีประตูด้วยเนี่ย
ไหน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 
นี่ไงมีประตูลับอยู่เว้ย
โอ๊ะ ประตูทำไรอ่ะ ประตูไปทำไร เอ้ยไม่ใช่
น่าจะเป็นห้องน้ำปะ
ปลาทู เข้าไม่ได้ แต่ว่าสวย
เอ้ยเข้าได้นะ
สีอะสีสวย
เอ้ยนี่มีห้องลับอีกแล้ว
อะไรอะ Easter egg รอ อ๋อ แล้วมันนั่งทำไมเนี่ย อ๋อ นี่ไง ในหนังไง ห้องน้ำไอ้เนี่ย ขางบน่น่ะ
ใช้
ไอฉากที่มันมาดูไอ้เนี่ย
ใช่มันดูคนทำขนมอ้อ
โรงแกะน้ำตาลอะ ข นม ขนม ขนม ขนมดู
มาตาสุดท้ายดีกว่าไอ
มาได้เลยฟรีโต๊ด ตอนสุดท้ายเราต้องจริงจังแล้วนะฟรีโต๊ด
ใช่จริงจังก็ต้องเป็นแชมป์
เราต้องผ่านให้ได้นะ คือแบบที่ผ่านที่ภูมิใจก็คือ Green Light กับ Red Light นะคน คือมันเป็นเกมที่ง่ายนั่นแหละ ก็เลยผ่านด้วยมั้ง แต่ว่าเอาจริงๆ ถ้าเกมกระจกแล้วไม่วู่วามอะไรอย่างเงี้ย เออ
มาเริ่มไม่เอา obby แล้วอยากเล่น spleef อ่ะ
อยากเล่นน่ะ อยา กเล่นอันนี้ อยาก เล่น Spleef อ่ะ โอ้ยคนเล่น Green Light กับเอ้ย
เนี่ยคน โหวตแต่ red light green light กัน
เอา Spleef เอา Spleef ทุกคน Spleef เถอะไม่นะ
เอา spleef โอ้โห
Green Light ก็ Red Light
red light green light
ไม่ตาย บอกเลยว่าครั้งนี้เราต้องเฉิดฉายไง
วิ่งเข้าเส้นชัยคนแรกเงี้ยมีคน
ใช่ๆ
ที่มันมีฉายาวิ่งเร็วอยู่อะฉายาวิ่งเร็ว
แต่ไม่ เออ แต่เราไม่มี speed ไงเราไม่มีฉายาวิ่งเร็วทุกคนจะตายไหมเนี่ยตาเนี้ยเออเสียวตายจังเลยอะ
ใช่
รู้สึกมือมันสั่นๆยังไงก็ไม่รู้ <chuckles>
เว้ย
อุ๊ยอันนี้คนกดเหรอ
เฮ้ย
อุ๊ย มีโต๊ะอยู่ไหนอะหาไม่เจอ
เหนื่อยเฮ้ยแต่คนวิ่งเร็วจังวะไม่มีฉายาก็วิ่งเร็วว่ะบางคนอะ
เออไม่รู้อะ
พี่อยู่ ซ้ายไออะ
อ๋อเห็นแล้วแล้วคนนี้มันแซงเราได้ไง
เอ้ย
เขากระโดดไงแต่ว่ากระโดดอะมันจะเสี่ยงไงมันจะหยุดไม่ทัน ถึงยังไงก็ถึง เออ 20 กว่าวิ
เฮ้ย เฮ้ย
โอะโอ๊ยลุ้นมากทุกคนตอนนี้ <gasps> ตั้งใจเล่นตั้งใจเล่น
เฮ้ย
อา โอ้โฮผ่านได้ไงก็ไม่รู้ทุกคน
เฮ้ยผ่านผ่านผ่าน
พี่โต๊ะ เออ
เฮ้ย
ผ่านแล้วพี่โต๊ะผ่านแล้
ผ่านแล้ว
วผ่านแล้วผ่านแล้ว
นี่เต้นเยาะเย้ยทุกคนเต้นเยาะเย้ยออกไปกวนส้นตีนได้ทุกคน นี่ออกไปกวนส้นตีน
เออ ถ้าเราออกไปอะแล้วเราตายทำไงเราตายทำไง
เอ้าทำไมเสียเงิน
เฮ้ยได้เงินตั้ง12แน่ะ
อ๋อพี่ได้12กันโอเคครับทุกคนเป็นไงบ้างครับคลิปในวันนี้นะก็มีประมาณนี้ทุกคนนะถ้าอยากเล่นเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ผมนะทุกคนแล้วก็อย่าลืมไปกด subscribe ช่องพี่อายที่เมเปิลด้วยนะครับผมนะได้ไหมอาย
ครับใช่แล้วทุกคนมากดไลค์พี่เยอะๆ
เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคน see you again บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย